สวัสดีเพื่อนๆชาว cookierunovenbreak ทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นคุกกี้ผู้รักษามิติเวลาในด่านใหม่กัน ก็คุกกี้ผู้รักษามิติเวลาตอนนี้ก็เรียกได้ว่าในด่านใหม่เนี่ยหรือในกระทั่งด่านเก่าตอนนี้ก็เรียกได้ว่าโดนตบยับนะครับตอนนี้ก็ เซต top ส่วนใหญ่ก็อย่างที่เห็นนะครับ คือจะอยู่ประมาณเนี้ยปลายๆที่10นะครับคือไม่ขึ้นเกินที่10แล้วด่านใหม่ก็คือหลุดโพไปแล้วนะครับ ตอนนี้15อันดับไม่มีน้องไทม์อยู่ในคู่ผสมเลยเนาะเราก็จะมาเอาน้องไทม์มาเล่นในด่านของน้องไทม์นะครับเพราะว่าด่านใหม่เนี่ยเป็นธีมของน้องไทม์ใช่ไหมเป็นธีมพิทักษ์กาลเวลานะครับเราก็จะเอาน้องไทม์เนี่ยมาเล่นกันสมบัติที่ผมจะใช้เนี่ยเอาจริงๆใช้ได้หลากหลายนะครับ คือจะใช้เป็น อะไรก็ได้แต่ว่า fix ชิ้นเดียวเลยคือต้องมีตุ๊กตาผีหมีอ่อนโยนแน่นอนคือชิ้นนี้แบบดีมากนะ ส่วนชิ้นอื่นเนี่ยเอาจริงๆใช้ลูกบาศก์ก็ได้นะเดี๋ยวผมใช้ลูกบาศก์ละกันเพื่อความง่ายในการเล่นนะครับ โอเคไปลุยกัน น้องไทม์ก็เป็นตัวหนึ่งที่แคนดี้มาตอนต้นปีเองใช่ไหม มาตอนต้นปีตอนนี้ก็กันยาแล้วก็เลยมา ก็9เดือนแล้วใช่ไหมถ้านับเวลานะครับก็ถือว่านานแล้วนะแต่น้องก็ยังอยู่ใน การเล่น Breakout แล้วก็ยังเห็นน้องในชิงถ้วยบ้างนะครับแต่ว่าก็ จะบอกว่าโดนตบโดยสมบูรณ์แล้วก็ มันก็ไม่ผิดซะทีเดียวนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือน้อง ไม่มีใครเล่นแล้วนะ แต่ถ้าใครปั้นไว้ผมก็ถือว่ามันเป็นตัวที่ได้ใช้นานนะ คือมันอยู่มาตั้งแต่ ต้นปีอ่ะแล้วตอนนี้ Breakout มันก็ยังได้ใช้อยู่นะครับ ถึงแม้อาจจะมีตัวมาแทนได้บ้างแต่ก็ น้องก็ยังเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในหลายๆจุดในการเล่น Breakout นะครับแถมชิงถ้วยน้องก็ยังอยู่นะ ถึงจะโดนตบไปมากแล้วก็เถอะ โอเค เอาจริงๆน้องไทม์เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบดีไซน์นะครับดีไซน์น้องเป็นแบบ อารมณ์เหมือน steampunk อ่ะเป็นเครื่องจักรไอน้ำนะครับผมชอบนะธีม steampunk เนี่ย แล้วน้องมีความแบบเป็น โกติกนิดหน่อยอ่ะ มีความแบบเป็นโกติกใส่ชุดหนาๆอะไรเงี้ย ผมชอบมากนะครับดีไซน์ ยิ่งร่าง skin นี่คือแบบชอบมากเลยนะ โอเค skill ไป <laughs> skill เพลงต่อเนื่องเลย ค่อยเปลี่ยนเพลง เจ๋งดีนะครับคือมันเหมือนเป็นการตั้งค่าของเกมว่าอารมณ์แบบ ถ้าเพลงมันเป็นเพลงเดียวกันมันจะเชื่อมกันนะครับ โอเค นี่เรามีลูกบาศก์นี่เราสบายมากเลยนะ เอาจริงน้องไทม์นี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมชอบมาก อย่างที่บอกเนาะ คือชอบทั้งดีไซน์ ชอบทั้ง skill นะ แต่ว่า ก็นั่นแหละ แอบเสียดายที่น้องแบบมี candy เร็วไปนิดนึง คือถ้าแบบมี candy ช้ากว่านี้ผมว่า ผมอยากให้มี candy ช้ากว่านี้นะ คือแบบอยากให้ Legendary ตัวเก่าๆมันมี candy ก่อนอะอันนี้น้องไทม์แบบ มี candy ก่อนต้นไม้พันปีอีกอะ <laughs> ต้นไม้พันปีนี้ร้องไห้แล้วนะ โอเค โบนัสไป โบนัสด่านนี้ผมก็ ยังไม่ค่อยชินมากนะครับ คือ เก็บแบบเก็บครบๆเยอะๆ ยังทำไม่ค่อยดีนะครับ ยังรู้สึกว่ายังเก็บไม่ละเอียดเท่าไหร่ skill สุดท้ายไป ไม่ใช่ skill สุดท้าย เขาเรียกว่าปั่นรอบสุดท้ายไป เดี๋ยวรอบต่อไปเป็น skill สุดท้ายนะครับ ของจริงละ โอเค เอาจริงผมว่าผมชอบเนื้อเรื่องเท่าที่ผ่านมาในปีนี้เนื้อเรื่องน้องไทม์เนี่ยผมว่าดีสุดแล้วนะ ไอเนื้อเรื่องอันใหม่ที่เป็น พิทักษ์กาลเวลาเนี่ย ผมว่ามันเป็นเนื้อเรื่องที่แบบ เศร้าที่สุดละ <laughs> คือปกติเนี่ย คือถ้าใครจำได้นะครับ ตอนอีเวนต์สิ้นปีมันเป็นคริสต์มาสแบบสุขสันต์มากนะครับ พอขึ้นต้นปีมา อ้าว ตายกันหมดเลย spoil ไหมเนี่ย <laughs> คือตายกันหมดเลยนะครับ หายไปจากกาลเวลา คือจะบอกว่าตายก็ไม่เชิงนะครับ คือต้องบอกว่าหายไปจากกาลเวลา คือมันยิ่งกว่าตายอีกอะ คือตายมันยังอยู่ใช่ไหม แต่คืออันเนี้ยเหมือนตัวตนหายไปจากกาลเวลาเลยอะ เป็น ending ที่แบบผมว่าน่าจะเป็น bad end ที่โหดที่สุดของคุกกี้รันเท่าที่ผมเคยอ่านเนื้อเรื่องมาละ โอเคตัวเมื่อกี้ยากนิดนึงนะครับเลยเงียบเนาะ โอเคน้ององค์เราผมชอบเรียกน้ององค์นะครับ เพราะน้องหน้าตาเหมือนองค์นะถ้าดูตอนสไลด์เนี่ยน้องน่ารัก แต่น้องจะล้างโลก <laughs> น้องจะฆ่าคุกกี้ทุกตัว องค์จะครองโลก บาย องค์ skill ไป ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ skin น้องอุงอุงเลยนะครับสงสัยโกรธเราหรือเปล่าเนี่ยที่เราเรียกว่าอุงอุงเนี่ยอย่าโกรธเราเลยนะ skin มาหาเราเถอะ อยากสุ่มได้อะไม่อยากเอาดาวแรก <laughs> ตอนนี้ก็ ผมไม่ได้หา skin เลยนะพูดตรงๆคือจนมากนะครับ ช่วงนี้คือแบบจนนะ โอเค skill สุดท้ายละ เมื่อกี้กำลังมองอยู่ว่าเลือดมันใกล้หมดละตัวนี้รันแล้วก็เติมเลือดช้าเหลือเกิน โอเค ฟาดลงพื้น โอเค จบที่ 710 ล้านนะครับ จริงๆผมว่า ถ้าให้สุดเลยเนี่ย เพดานมันน่าจะไม่เกิน 720 นะครับสำหรับน้องไทม์ใน map ใหม่เนาะซึ่ง ตอนนี้เพดานต่ำสุดมันก็อยู่ที่ 718 ใช่ไหมในเซตอันดับ 15 ที่เป็นไวโกสนะครับ ผมว่าก็ ต่อให้เล่นดีๆเลยอะ่ะหรือสมบัติแบบจังหวะดีจริงๆอะ่ะน้องไทม์ก็น่าจะได้ประมาณนี้แหละครับ 710 ไม่เกิน 718 ล้านนะครับ ประมาณนี้เนาะโอเค ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกัน